สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พวกเรานิสิตจากคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตสงขลา วันนี้พวกเราจะมานำเสนอนวัตกรรมที่สะดวกสะอาดปราศจากมลพิษ และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนั่นเองครับ กับเครื่องมือตรวจวัดและติดตามแอมโมเนียอัตโนมัติ พร้อมระบบการบำบัดน้ำเสียของปลาสวยงามเชิงพาณิชย์ครับ
ค่ะพวกเรานะคะได้ตระหนักถึงความสำคัญของปัญหาสิ่งแวดล้อม ที่เกิดจากการเลี้ยงปลาสวยงาม จึงได้คิดค้นนวัตกรรมนี้ขึ้นมา เพื่อลดอัตราการตายของปลาสวยงาม โดยมีการสร้างระบบอัตโนมัติในการเลี้ยงปลา และนำข้อมูลจากโมเดลคณิตศาสตร์ มาสร้างเครื่องมือวัดแอมโมเนีย และนำไปสู่กระบวนการบำบัดน้ำเสีย เพื่อแก้ไขปัญหาการปล่อยน้ำเสียจากตู้ปลาลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาตินั่นเองค่ะ เดิมทีการตรวจวัดแอมโมเนียคือการเก็บตัวอย่างน้ำแล้วไปทดลองในห้องปฏิบัติการ โดยใช้เทคนิคสเปกโตรโฟโตสโคปีซึ่งมีความจำเพาะสูง ใช้เวลานาน และไม่สะดวกต่อผู้ที่เลี้ยงปลาเป็นงานอดิเรก แถมค่าแอมโมเนียที่ตรวจวัดได้นั้น ก็ยังเป็นค่าแอมโมเนียณช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งเท่านั้น ส่วนนวัตกรรมของเรามีการหาแอมโมเนียโดยใช้เซ็นเซอร์ที่สามารถแสดงผลได้แบบเรียลไทม์ทำให้การหาแอมโมเนียนั้นง่าย สะดวก และรวดเร็วขึ้นนั่นเองค่ะ แบ่งเป็นสองส่วนคือระบบตรวจวัดและระบบบำบัด ไฟสีเขียวที่แสดงขึ้นบ่งบอกว่าสถานะในตู้ปลาตอนนี้ปกติ ไฟสีแดงและสีเหลืองจะสว่างขึ้นเมื่อแอมโมเนียเกินค่ามาตรฐาน และจะส่งผลให้มอเตอร์ทำงานในการดูดน้ำและเข้าสู่ระบบบำบัด ซึ่งระบบบำบัดประกอบไปด้วยการกรองทางกายภาพและการกรองทางเคมีค่ะ และไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็สามารถดูค่าแอมโมเนีย ค่า พี เอช และค่าอุณหภูมิผ่านทางสมาร์ทโฟนได้แบบเรียลไทม์ค่ะ
สำหรับประโยชน์ของนวัตกรรมของเราคือ หนึ่ง เครื่องมือในการตรวจวัดของเรานะครับผมใช้ได้ง่าย สะดวกแล้วก็ใช้ได้กับทุกเพศทุกวัยเลยครับ สอง มีระบบการบำบัดของน้ำไม่ต้องมีการเปลี่ยนน้ำบ่อยๆครับทำให้เราเนี่ยประหยัดทรัพยากรของน้ำทั้งยังไม่สร้างมลพิษให้กับสิ่งแวดล้อมด้วยครับ สาม เราเนี่ยสามารถตรวจวัดค่าได้ทั้งค่า พี เอช ค่าของอุณหภูมิ และค่าของความเข้มข้นของแอมโมเนียแบบเรียลไทม์ผ่านสมาร์ทโฟนได้เลย สี่ เราสามารถดูพฤติกรรมของปลาสวยงามได้ผ่านแอปพลิเคชันเมื่อเราอยู่นอกบ้านครับ
ค่ะนวัตกรรมของเรานะคะ ก็เหมาะกับบุคคลที่เลี้ยงปลาเป็นงานอดิเรก เกษตรกรที่เลี้ยงปลาสวยงามไว้เพื่อจำหน่ายหรือว่าส่งออกต่างประเทศ และสถาบันวิจัยสัตว์น้ำต่างๆ สามารถนำเอานวัตกรรมของเราเนี่ยไปประยุกต์ใช้ได้เลยค่ะ และสุดท้ายนี้ให้นวัตกรรมของเราช่วยคุณให้สะดวกสบาย
ช่วยให้เกษตรกรเพิ่มรายได้
และช่วยให้สิ่งแวดล้อมอยู่อย่างยั่งยืนนะคะ นวัตกรรมดีๆเจอได้ที่มอทักษิณ
นวัตกรรมดีๆเจอได้ที่มอทักษิณ ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ั บ